ตามหารถบรรทุกหนักมาทางนี้เลยค่ะ REVO ปี 2022 กัดได้ใหม่ 57,000 ค่ะ คันนี้นะคะลูกค้ารถเข้ามาใหม่สีเทาดำเดิมโรงงานค่ะ ออกได้ทุกอาชีพออกได้ทุกจังหวัด ช่วงล่างแน่นค่ะ โช้คไฟคู่นะคะ บอกเลยว่าให้มา 6 ต้นแหนบหนาๆที่สำคัญนะคะ ได้แม็กใหม่ยางใหม่ใครสนใจมาทางนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับเซลเออีกเช่นเคยค่ะลูกค้านะคะ ทุกๆคลิปนะคะ บอกเลยว่ารถที่คัดสรรมาให้ลูกค้านะคะ เราตั้งใจคัดรถสวยมาให้ แล้วก็สายบรรทุกหนัก 4-5 ตันนะคะ คันนี้ค่ะ จัดมาให้แล้วนะคะ Toyota REVO โฉมใหม่ล่าสุดนะคะ เครื่องยนต์ 2.8 ปี 2022 กับเลขไมล์เพียง 57,000 นะคะลูกค้า คันนี้น้องเอแต่งมาให้แบบจัดเต็มเลย ไม่ว่าจะเป็นล้อหรือว่าช่วงล่างนะคะ ลูกค้าแล้วก็คอกนะคะสำหรับตัวรถค่ะลูกค้ารถมือเดียววิ่งน้อยใช้งานน้อยไม่ 57,000 นะคะ สีเทาดำเดิมโรงงานค่ะลูกค้านะคะ แล้วก็ในส่วนของโฉมใหม่ก็เป็นโฉมหน้าใหม่ล่าสุดนะคะโฉมหน้าหมูป่า แล้วก็นะคะในส่วนของสีรถลูกค้าบอกเลยว่านะคะ รถจริงอาจจะสวยกว่าในกล้องด้วยซ้ำนะคะ เพราะว่าตรงนี้แสงมันเยอะ แล้วก็ร่องรอยการใช้งานนะคะ แทบหาไม่เจอเลยค่ะลูกค้านะคะ สีเดิมนะคะ สีเทาดำนะคะ ในส่วนของยางค่ะลูกค้าก็ได้ยางใหม่คันนี้เราแต่งมาให้เป็นล้อแม็กนะคะ เพื่อจะได้ตัดกับสีรถแล้วก็ทำให้รถโดดเด่นนะคะ สายซิ่งทั้งหลายนะคะ พลาดไม่ได้เลยสำหรับคันนี้นะคะ นี่เลยล้อแม็กใหม่นะคะ แล้วก็ในส่วนของคอกนะคะ ก็เป็นคอกใหม่สูง 10 ชั้นครึ่งนะคะ ลูกค้าตัวคอกนะคะน้องเอมีในส่วนของเหล็กกั้นด้านท้ายมาให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้กันสัมภาระนะคะ ไม่ให้ตกหล่น แล้วก็ฟิล์มก็ได้เป็นฟิล์มเดิมรอบคันนะคะ ลูกค้าสำหรับล้อหลังนะคะ เราทำมาให้เป็นล้อบรรทุกเลยนะคะสำหรับสายบรรทุกหนักโดยเฉพาะยางมิชลิน XCD2 รองรับน้ำหนักได้เยอะนะคะ นี่เลยค่ะ วนมารอบคันนะคะสำหรับขอบกระบะต่างๆ ลูกค้าสามารถดูได้เลยนะคะ รถไม่ผ่านการพลิกคว่ำมาแน่นอน เพราะว่าของเราไม่ขายนะคะ รถที่มีปัญหาหรือว่าวิ่งหนักมาก่อน ของเราคัดรถนะคะ มาแต่งให้ใหม่ ก็ขอบกระบะเดิมๆกันเลยนะคะ ลูกค้านี่ค่ะ ในส่วนของคันนี้ก็จะได้นะคะ เหล็กกันชนมาด้วยนะคะ ช่วงล่างนะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ โช้คไฟคู่ 6 ต้นกันเลยทีเดียวนะคะแหนบนะคะ ในส่วนของแหนบก็หนาๆหลายแผ่นเลยเสริมมาให้เรียบร้อยสำหรับสายบรรทุกไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะคะ ลงเล่มจดวิศวะรองรับเรียบร้อยหน้า 18 จดให้ถูกต้องนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกลัวว่านะคะ เอาไปวิ่งแล้วจะโดนตำรวจจับ เพราะว่าของเรานะคะ ทั้งช่วงล่างทั้งคอกนะคะ ลงเล่มหน้า 18 ให้เรียบร้อยเลยนะคะ มาค่ะลูกค้านะคะ ไล่มารอบคันนะคะนี่ให้ดูนะคะในส่วนของสีรถก็คือน้องเอบอกเลยว่าแทบหาตำหนิไม่เจอนะคะของเรา ถ้าพวกร่องรอยสะเก็ดหินถ้าเราเจอนะคะเราก็เก็บงานให้ รถทุกคันที่จะเอามาจอดขายนะคะเราเช็คให้เรียบร้อยล้างสปาเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้นะคะ ใครดูรถไม่เป็นก็สามารถดูตามน้องเอได้เลยนะคะเดี๋ยวน้องเอพามาดึงขอบประตูดูนะคะ ในส่วนของนะคะวิธีการดูรถเบื้องต้นใครมีเพื่อนเป็นช่างมีทีมงานเป็นช่างก็สามารถพามาดูได้นะคะลูกค้า รถเพิ่งเข้ายังไม่มีใครดึงมันจะแข็งนิดนึงนะคะนี่ทุกๆคันทุกๆครั้งนะคะที่น้องเอรีวิวจะให้ดูในส่วนของเม็ดอาร์คขอบประตูนะคะ เรียงตัวกลมสวยไม่มีบิดเบี้ยวเวลาเขาประกบชิ้นส่วนของโรงงานก็คือหลังคาด้านบนกับแผ่นด้านในก็จะโค้งตรงกันแบบนี้นะคะประกบ2แผ่น ก็จะสังเกตได้เลยไม่มีบิดเบี้ยวนะคะ แล้วก็ในส่วนของหัวน็อตนะคะลูกค้า หัวน็อตขอบประตูนะคะ หัวน็อตไม่มีรอยขยับค่ะได้ประตูไฟฟ้านะคะลูกค้ารุ่นนี้ ประตูไฟฟ้านะคะกระจกก็คือขึ้นลงได้ปกตินะคะเดี๋ยวเราไปดูด้านซ้ายกันต่อเลยนะคะ ใครมีทีมงานเป็นช่างมีเพื่อนเป็นช่างสามารถพามาดูรถได้นะคะ หรือใครไม่สะดวกมานะคะลูกค้าออนไลน์ก็สามารถโทรหาน้องเอได้ที่เบอร์ 0611737878 ขอรูปเพิ่มเติมขอฟังเสียงเครื่องยนต์อะไรได้หมดนะคะลูกค้า ฝั่งด้านซ้ายค่ะ ค่อนข้างแข็งนะคะลูกค้าเพราะว่ารถเพิ่งเข้ายังไม่มีใครดึงน้องเอดึงสองข้างยังไม่ค่อยลงเลยนี่ค่ะ เม็ดอาร์คฝั่งด้านซ้ายนะคะก็ประกบชิ้นส่วนนะคะสังเกตได้เลยนะคะว่าแผ่นด้านในกับแผ่นด้านบนก็จะโค้งตรงกันแบบนี้นะคะนี่ ไม่มีบิดเบี้ยวนะคะไม่มีพลิกคว่ำมาแน่นอนค่ะตรวจเจอรับซื้อคืน 100% เต็มนะคะลูกค้า หัวน็อตแฝงประตูด้านซ้ายก็เดิมๆกันเลยทีเดียวนะคะในส่วนของภายในคันนี้ก็จะได้ในส่วนของเกียร์6 สปีด เป็นเบาะหนังนะคะสำหรับ Toyota REVO เขาจะทำเป็นเบาะหนังพวงมาลัย3ก้านนะคะ หน้าจอนะคะก็เป็นตัวใหม่นะคะส่วนแอร์หรือว่าปุ่มต่างๆก็เป็นแมนนวลเหมือนเดิมนะคะ หลังคาด้านบนสะอาดสะอ้านค่ะลูกค้าถุงยังไม่มีรอยแกะนะคะนี่เลย แล้วก็ในส่วนของตัวนี้ก็จะเป็นกล่อง cool box เก็บนะคะซื้อนมซื้ออะไรของเย็นๆก็ใส่ไว้ได้เลยนะคะเดินทางไกลเก็บความเย็นได้นะคะอันนี้ก็มีในส่วนของคู่มือนะคะติดรถ มีมาให้ครบค่ะลูกค้านี่เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อในส่วนของห้องเครื่องกับน้องเอกันต่อเลยค่ะ มาเลยค่ะลูกค้านะคะ ในการดูห้องเครื่องเบื้องต้นนะคะ รถสวยไม่สวยดูยังไงรถเดิมไหมเขาดูกันแบบไหนนะคะ เดี๋ยวน้องเอจะพามาชมในส่วนของห้องเครื่องนะคะ ก็มาที่จุดแรกกันก่อนเลยนะคะ ในส่วนของแผงด้านหน้านะคะ ก็จะมีหัวน็อตอยู่3ตัวนะคะ ตรงนี้นะคะ จะเห็นเด่นชัดเลยอยู่3ตัว 3ตัวนี้ก็เคลือบเดิมโรงงานไม่มีรอยขยับนะคะ แผงหน้าเดิมแน่นอนนะคะ ลูกค้าส่วนด้านหน้านะคะ ถ้าพวกแถวเนี้ย ตัวนี้ขยับได้เพราะว่ามันเป็นเปลี่ยนไฟอะไรเงี้ยเผื่อไฟเสียอะไรเงี้ยก็คือขยับได้ แต่อันนี้ก็คือไฟเดิมเพราะว่ายังเคลือบอยู่นะคะ คานค่ะลูกค้าในส่วนของตัวคานนะคะ คานเคลือบเดิมโรงงานค่ะ หัวน็อตไม่มีรอยขยับ รหัสคานตัว R ตัว L นะคะ นี่เลย ทั้งซ้ายทั้งขวา ตัวน็อตไม่มีรอยขยับแม้แต่ตัวเดียวค่ะ แล้วก็ในส่วนของ ฝากระโปรงนะคะ ลูกค้า หัวน็อตฝากระโปรงนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงไม่มีรอยขยับนะคะ ลูกค้า น็อตเดิมเคลือบเดิมค่ะ ทั้งซ้ายทั้งขวานะคะ ลูกค้าหัวน็อตเคลือบเดิมโรงงานนี่เลยนะคะ ให้ดูทั้งสองข้าง สาเหตุที่ต้องใช้ฝากระโปรงเดิมเพราะว่าถ้าเปลี่ยนมานะคะ เวลาจอดตากแดดสีมันจะไม่ทนมันจะแตก แล้วก็วิธีการดูฝากระโปรงง่ายๆนะคะ เอาเล็บกดได้เลยค่ะ ซิลิโคนประกบเดิมโรงงานนะคะ เวลาเล็บเรากดมันจะกดลงแบบนี้แต่ถ้าเป็นของปลอมมันจะเป็นกดไม่ลงมันจะเป็นเหมือนเหล็กนะคะ ลูกค้าแผ่นกันความร้อนก็สภาพสวยนะคะ รถรับประกันให้นะคะ ลูกค้า แล้วก็ในส่วนของเครื่องยนต์กับเกียร์ค่ะนะคะ เราเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยแล้ว หัวน็อตห้องเครื่องแต่ละตัวก็คือไม่มีรอยขยับนะคะ หัวน็อตยึดตัวเครื่อง แล้วก็ในส่วนของของเหลวต่างๆน้องเอถ่ายมาให้เรียบร้อยแล้ว น้ำมันเครื่องถ่ายมาให้ 10,000 กิโลนะคะ แบตเตอรี่นะคะ เรียบร้อยค่ะ เช็คให้เรียบร้อยนะคะ เพราะฉะนั้นรถสวยเดิมแน่นอนนะคะ เอกสารง่ายๆ ไม่ยุ่งยากค่ะ ลูกค้าขึ้นอยู่กับอาชีพผู้ซื้อนะคะ อายุ 20 ปีบริบูรณ์นะคะ ต้องครบก่อนนะคะ ขาด 3 วันก็ไม่ได้ค่ะลูกค้า อายุ 20 ปีบริบูรณ์ อายุงานน้อย 4 เดือน 5 เดือน ถ้ามีประวัติการผ่อนอะไรก็ได้เกิน 1 ปีผ่อนตรง ก็สามารถซื้อรถได้ หรือสวนติดพ่อติดแม่ ลูกเอามาใช้ได้นะคะ สามารถนะคะ ยื่นเอกสารสวนนะคะสปก.ทบ5สำเนาโฉนดสมุดเกษตรกรเล่มเขียวนะคะ มีเอกสารอะไรใช้สำเนานะคะ ตัวนั้นเพื่อดูว่าสวนกี่ไร่ในการคำนวณรายได้นะคะ แล้วก็บัตรประชาชนทะเบียนบ้านแค่นี้เลย ถ้าเป็นชาวสวนใช้3อย่างนะคะ เอกสารสวนบัตรประชาชนทะเบียนบ้านนะคะ ถ้าเป็นในส่วนของพนักงานเงินเดือนค่ะลูกค้าหนังสือรับรองเงินเดือน statement ที่เงินเดือนเข้าบัตรประชาชนทะเบียนบ้านใช้แค่4อย่าง ถ้าเป็นอาชีพรับเหมานะคะ รับเหมาก่อสร้าง รับเหมาแทงปาล์มนะคะ ก็ออกได้นะคะ ลูกค้าเอกสารสามารถทักมาให้น้องเอ ดับให้ได้นะคะ ว่าต้องใช้ตัวไหนแจ้งให้ได้นะคะ คุยส่วนตัวได้เลย ว่าพี่มีเอกสารตัวนี้ใช้ได้ไหมน้องเอนะคะ โทรเลยที่เบอร์ 0611737878 ออกได้ทุกจังหวัด ออกได้ทุกอาชีพ ลูกค้าออนไลน์ไม่เคยเห็นรถไม่ต้องกลัวค่ะลูกค้านะคะ โทรมาคุยทักมาขอรูปรถนะคะ ถ้าโอเคทั้งยอดผ่อนแล้วก็เงินดาวน์จองเข้ามา1,000 เดียว น้องเอจัดไฟแนนซ์ให้ฟรีทั่วประเทศไทยนะคะ ผ่านแล้วไม่สะดวกมารับรถมีบริการส่ง รถไปถึงไม่สวยไม่ตรงปกยกเลิกได้เลยค่ะ คืนมัดจำให้เต็มจำนวน แล้วก็รถออกไปแล้วน้องเอยังมีรับประกันเครื่องยนต์กับเกียร์ให้ มีโปรช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงให้ 2 ปีค่ะ นะคะ มีการ์ดฟรีค่าแรงตลอดอายุการใช้งานให้ 1 ใบค่ะ แล้วก็โปรส่วนลดตามรายเดือนได้เลย เพราะฉะนั้นใครสนใจรถคันนี้นะคะ สามารถโทรหาน้องเอได้ที่เบอร์ 0611737878 เซเวคุยง่ายใจดี ทักมาเลยค่ะ